ขนมตาลป้าไข่ ตลาดดอนหวายใครที่สายขนมไทยขนมหวานพลาดไม่ได้กับร้านนี้แน่นอนนะครับพิสดารเขาบอกว่าร้านเนี้ย ทำมาแล้วกว่า62 ปี วันนี้มาเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้ขนมตาลไม่เยอะไม่ใช่ขนมตาลไม่เยอะ ลูกตาลไม่เยอะความหอมมันก็เลยไม่ค่อยหอมมากเท่าไหร่ นี่ขนาดไม่หอมนะเนี่ยไม่หอมมาก มันจะมีมะพร้าวด้วยอ่ะเนี่ย เพื่อ สวยขึ้นสวยขึ้น ขนมตาลอันนี้นะ เขาบอกว่าส่งออกไปต่างประเทศอเมริกาด้วยเขาบอกว่าอยู่ได้ถ้าเกิดฟิตทำเย็นอะไรของเขาไม่รู้ตอนนั้นตอนถามมาอยู่ได้ปีครึ่งเลยแต่ถ้าเกิดว่าซื้อสดๆเนี่ย
Wow.
ไว้ได้2 วัน ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะนิ่มแบบนี้เหมือนเดิมมันนิ่มจริงๆใช่ไหมนิ่มนี่ ฉีกให้ดูด้วยปึ๊บ นี่ บีบจมูก ตลกปะ ไม่หรอ ชิมก็ได้ นุ่มมาก หอมด้วยอ่ะ มันน่าจะใส่น้ำตาลปี๊บด้วยปะเขาเรียกน้ำตาลอะไรมันหอมน้ำตาลด้วยแล้วก็หอมลูกตาลด้วยใส่น้ำตาลมะพร้าว อร่อยคือ เชื่อแล้วว่าทำไมเขาดังเพราะว่า ความหอมความนุ่ม มัน โทษนะมันค่อนข้างแบบว้าวกว่าที่อื่นๆที่เคยกินอะไรเงี้ยแต่บางที่ที่เขาทำแบบโบราณโบราณมันก็อร่อยจริงถึงว่าที่นี่คือดังมานานแล้วส่งออกต่างประเทศด้วยแล้วมันอร่อยจริง ใครที่เคยกินขนมตาลที่ไหนแล้วอร่อยนะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยหรือว่าใครเคยมากินเนี่ยที่ตลาดดอนหวายอ่ะร้านขนมตาลป้าไข่ใครเคยกินมาคอมเมนต์ไปว่าชอบไม่ชอบอะไรตรงไหนเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกินไปเถอะกับMP ด้วยนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้ไปกินอะไรต่อนะจ๊ะ